อ่า
คุณเอี่ยมสนใจกาแฟเอ้ยนะครับกาเซนโกหรือว่าจะเป็นหนังสือครับ
ไม่ใช่กาเซนโกอ่า
ขอขอของหนังสืออาจารย์มาศนะฮะ
ขอหนังสือนะคะอ่า
หนังสืออาจารย์มาศนะท่านนี้สนใจหนังสืออีกแล้วนะครับคุณเอี่ยมติดตามชมรายการนานยังครับ
อ๋อนี่รายการนี้ผมดูมาตลอดตั้งแต่ยังไม่เป็นเลขแปดนะยังเป็นอะไรอะ
โอ้โหนะครับ
ทีซีซีทีวีพูดได้ฮะ
โอ
ครับผมขอบคุณมาก
ขอ้
ย
เลยนะ
บคุณมากนะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ติดตามต่อแล้วกันนะครับสนใจมาเป็นสมาชิกเดียวกับ
นะ
Nature Nova ไหมครับ
อยากชวนเป็นสมาชิกแล้ว
นั่นนั่นเดี๋ยวติดตามอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นะ ได้เลยครับผมอ่ะให้เวลาคิดนะครับเพราะว่าความสำเร็จ
ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรจะรีบร้อนเลยนะฮะขอบคุณครับ
รออยู่ ครับผม ขอบคุณมากครับคุณเอี่ยมครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะหนังสืออาจารย์มาเหลือหนึ่งเล่มละ
อ่ะ เหลือเล่มเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่หลายๆท่านไม่ได้ไม่อยากได้กาเซนโกเหรอนะกาเซนโกนี่แบบรวมสรรพคุณอยู่ในที่เดียวด้วยนะครับให้คุณก๊อฟบอกต่อดีกว่า
เล่มเดียวละใครเป็นผู้ นั่นน่ะสิ นะ ใช่
นะครับ
กาเซนโกนะครับเป็นยังไงกันบ้างเรื่องของผลข้างเคียงมีปัญหาอะไรไหมฮะ
ผลข้างเคียงนะครับต้องบอกว่าไม่มีเลยนะครับที่บอกไม่มีเลย
ครับ อืม
อืม
เพราะว่าเนื่องจากเป็นสารสกัดจากสมุนไพร
ค่ะ
ครับ
โดยตรง
อื
นะครับโดยไม่มีสารเคมีเข้ามาประกอบนะครับ
ม ค่ะโอเคเยี่ยมอ่ะสายที่ห้ามาละ
อืมฮะ อ่ะสายห้านะครับผมอ่ะสายห้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
ผมสะอาดครับ
คุณอะไรนะครับ
สะอาดครับ
คุณสะอาดอ๋อแปลว่า
คุณสะอาด
ครับผม
สะอาดนะครับ
ค่ะ
คุณสะอาดอยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดลพบุรีครับพี่
โอ้มาไกลเหมือนกัน
ลพบุรี
ไกลอยาก
นะครับลพบุรีนะครับคุณสะอาดขอหมายเลข
ครับ
ขอเบอร์ขอเบอร์ก่อน
โทรศัพท์ด้วย
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ค่ะ
หกหกเจ็ดครับ
หกหกเจ็ดครับ
เก้าสองหนึ่งหกครับ
เก้าสองหนึ่งหกครับ
เก้าสองหนึ่งหกอ่า
ครับ
หนังสือหรือว่ากาเซนโกดีครับ
ขอหนังสือครับพี่
ขอหนังสืออ่าครบห้าเล่ม
อ่าหนังสือเล่มสุดท้ายพอดีนะครับ
ครับ
อ่าคุณสะอาดรับไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้สมัครเป็นสมาชิกหรือยัง
ครับ ยังเลยครับอยากอยากสมัครเหมือนกันนะครับ
โอเคดีเลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะศูนย์แปด
อ่า
ครับครับ
ห้า สามหกแปด สี่สี่หนึ่งหนึ่งนะโทรสอบถามได้เลย
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
นะครับผมอ่ะคุณสะอาดขอบคุณมาก
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับนะโชคดีมากเลยนะครับรับไปแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าแจกกันไปเห็นไหม
นะฮะยังเหลืออีกสามรางวัลสำหรับกาเซนโกในช่วงนี้นะครับ
อยากแจกนะครับเนี่ย
ใช่อยากแจกใช่ไหมคุณก็
อยากแจก
อยากแจกมากๆครับ
บอกว่าอยากแจกกาเซนโกละ
คืออยากอยากให้ลองเอาไปทานกันดูนะครับ
ใช่ครับ
สามสายสุดท้ายเนี่ยกาเซนโกแน่นอน
ถูกต้อง
ใช่ครับ
นะคะจริงๆค่ะต่อเลยไหม
นะครับผมศูนย์สองเก้าสามสามเจ็ดเก้าสี่เก้านะ ต่อเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้แย้มแบบว่าเปิดเปิดมาแล้วว่ามีเรื่องของสมุนไพรอยู่สมุนไพรที่ว่านี่เป็นอะไรฮะ
นิดนึง
เอ่อก็มีตัวของกระเทียมสกัด
ค่ะ
อืม
นะครับมีโสม
ครับ
นะครับคาเทนกูสแล้วก็ใบแปะ
อ่า ค่ะ
อ๋อ
ก๊วยครับ
โอเคมาละสายที่หก
โอ้โหสี่อย่างนะครับอ่ะสายที่หกนะครับ
นะครับ
ขอแทรกก่อนนะคะ
เหลือเวลาน้อยนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมหนุ่ม
ะ
สวัสดี
ขอนแก่นครับ
หนุ่มขอนแก่นโอ้โหเจอละเห็น
อืมเจอ
สวัสดีจ้า
ส่งเอส เอ
ตัว
สวัสดีครับ
ส มา นะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณคุณหนุ่มขอนแก่นอันนี้ชื่อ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 นี้เลยหรือเปล่าครับ
อ่าชื่อจริงชื่อคันชิตครับ
ชื่อ
ชื่อคุณอะไรนะครับ
คันชิตครับ
ครับ
คุณคุณคันชิตนะครับ
คุณคันชิตนะคะเห็นบอกว่าทานกาแฟหมดแล้ว
ผม
ทานหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ เพราะอยากได้คาสิโกอยู่แล้ว
โอ้โห
อ๋
เพราะ
ดีเลย
อ
ว่าต้องให้เกียรติบริษัทก่อน
ได้ ค่ะ
นะครับน่ารักมาก
และอย่างตั้งใจไว้ว่ารักษาเบาหวานใช่ไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
ผมก็จะเอาไปเอาไปกราบถวายท่านแม่ชีอยู่ที่อำเภอกระนวน
อ๋อ
อ๋อดี
พอดี
โอ้โห
มากเลยค่ะไม่ต้อง
นี่แปลว่าใจบุญสุนทาน
ท่านเป็นเบาหวาน
ใช
มาก
อ่า
่
นะครับ
นะครับ
ค่ะ
คุณคันชิตขอ
ถ้ารักพี่จะได้น้องก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเอาโอ
ครับผม
ค่ะค่ะ
เค เอาการเจ็บโกก็แล้วกันนะครับ
ขอหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับ ครับผม
ครับผม
ขอหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับคุณคันชิตครับ
อ่าศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์นะครับ
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหกครับ
สี่สองหกห้าครับ
สี่สองหกห้านะครับรับกาเซนโกไปนะครับ
ครับผม
ใช่อ่ะมีเอส
ครับผม
เอ็ม เอสถาม
ครับคุณคันชิต
สมาชิกนี่ร้อยหนึ่งเนี่ยจะส่งกันยังไง
อ๋อสมาชิกหนึ่งร้อยใช่ไหมครับเดี๋ยวโทรสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถือนะครับ
ครับผม จำจำได้บริษัทนี้
ว่าจะได้ทางไหนบ้างนะฮะ
อ่าเมมไว้แล้ว
ค่ะค่ะ
โอเคดีเลยครับน่ารักมาก
แต่ที่ร้อยเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่าโอนมั่ง
อ๋อยังไงเดี๋ยวลองสอบถามดูแล้วกันนะครับ
ถูกไหม
ครับผม
ถ้าโอนธนาคารมันก็จะแพงกว่ามันจะไม่คุ้มกัน
ค่ะ
อ๋อนะฮะอ่ะ
อ่า
น่าจะส่งมากกว่านั้นหน่อย
ครับผมยังไง
ค่ะ
ครับผม
อ๋อจะส่งมาเพิ่มใช่ไหมลองหาพรรคพวกเพื่อนๆสมัครกันได้แล้วกันนะฮะจะได้
นะคะ
พักพวกเยอะ
สมัครกันหลายคนหน่อยดีครับดี
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
อ่า
สวัสดีครับ
เวลาใกล้หมดอีกแล้วน้องก้า
คุณคันชิตหนุ่มขอนแก่นนะครับอ่ะเหลือเวลาอีกนิดเดียวนะครับ
เวลาหมดแล้วอ่าฮะ
กาแฟเท่าไหร่กล่องเท่าไหร่นะครับกาแฟนี้ราคา
ราคาสมาชิกร้อยแปดสิบห้าบาท
ร้อยแปดสิบห้าบาท
ร้อยแปดสิบห้าบาท
นะครับ
นะคะ
นะครับอ่ะสอบถามสนใจยังไงนะครับศูนย์แปดห้า
อ่า หมดเวลาแล้ว
สามหกแปด สี่สี่หนึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
เดี๋ยวสัปดาห์มาต่อ สัปดาห์หน้ามาต่อหมดอีกแล้ว
สัปดาห์หน้ามาต่อแล้วกันวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามรับชมรายการเราวันอาทิตย์สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่
นะคะ ใช่แล้วค่ะน้องก้าต้องลาละ
สามคน ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ